สวัสดีครับ ก็พอดี มี ท่านคิมนะครับ ตอนนี้ก็ มาให้ทางผมเนี่ย ทำคลิปหลอมเกราะนะครับ เราจะทำเกราะหลบขั้นเทพนะครับ เกราะหลบขั้นเทพนะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า เกราะหลบขั้นเทพเป็นไงนะครับ ก็ เนาะ นี่นะครับหลบหลีก 2% นะครับหลบหลีก 2% นะครับ ก็คราวนี้เราก็ต้องมาดูว่าทิศทางของทัพเราเนี่ย จะไปทางไหน นะครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้รู้ทันนี่คงไม่ได้เล่นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ อาจจะต้องมาถอดนะครับ ถอด เพื่อเอา หินเนาะเอาหินเนี่ยไปหลอมเกราะนะครับอ่ะ ก็ได้รับอนุญาตจากท่านคิมแล้วนะครับ ก็พยายามจะดู ตัวที่มัน ไม่ค่อยใช้ประโยชน์นะครับ ลองสังเกตเนาะอันนี้ป้องกันกาย600 924 924นะครับ อันนี้ก็อันนี้เก็บไว้ก่อนนะครับ630 840อันนี้จะเท่ากันนะครับ สังเกตเนาะให้ดูตรงป้องกันกายนะครับ630 140เนาะอันนี้มันเห็นไหมมันไม่เท่ากันนะครับหลอมก็ต้อง ดูดีๆนะครับ ของมีมูลค่านะครับ ไม่ใช่ของ5บาท10บาท ก็อ่ะ เดี๋ยวถอดเลยนะครับ ผมถอดรู้ทันเนาะ เพื่อไปทำหลบนะครับ ได้12ไหมทองนะครับ12ไหมทองนะครับ เดี๋ยวเราจะมาโมกันนะครับ ก็มาเลื่อนขั้นนะครับ คราวนี้ไปหา หลบหลีก หลบหลีกหลบหลีกอยู่ไหน เม็ด ชิงหลงนะครับ ถ้าหลบแล้วก็หลบไปให้สุดนะครับ เป็นสาย AGI นะครับ เม็ดชิงหลงนะครับ เม็ดชิงหลงก็ เรื่องไงวะ เรื่องแล้วโอเค ขอเอาเป็นหลบนะครับ damage กล damage กลเฮ้ยแม่งกระตุกกระตุก หลบหลีกหนึ่งนะครับ ไม่เป็นไร เอาหลบไปก่อน ปัญญาเติบโต ลด damage กล ลด damage กลไม่เป็นไรครับ มันมี 4% เอาใส่ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมารีทีหลังได้นะครับ หลบหลีกหนึ่งนะครับ บวกมาอีก2ลด damage กล4โหแม่งกลายเป็นหลบหาอะไรแม่งมีลด damage กล เอาไงดี งั้นเพื่อเป้าประสงค์นะครับ เราจะทำหลบเราเอาหลบก่อนเนาะ ลด damage กล ลด damage แม่งออกแต่กล damage กล damage กล โอ้โห เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว Damage กล ปัญญาเติบโตโอ้โหเวรกรรมหลบหลีก1โอ้ อ่ะลองอีกที หลบหลีก2ครับโอเค สรุป2มันได้2หรือ4วะเนี่ย สูงสุดมันคือเท่าไหร่อ่ะ2เหรอ คือเข้าใจว่าถ้ามันขึ้นเขียวๆอ่ะคือโอเค นะครับกลายเป็นตอนนี้หลบเท่าไหร่ อ่ะ ต้อง 2% เนาะ โหแค่นี้แม่งก็หลบชิบหายแล้วนะครับบอกเลย วิธีดูนะครับ งานเหลียงบุญทิว อ่ะ เดี๋ยวดูนะครับเดี๋ยวผมเอามาออกก่อน เดี๋ยวดูหลบหลีกเนาะ30นะครับ ตัวเขามี 30% นะครับแล้วก็ ลงกับ บวก20นะ เป็น50เนาะ งงไหม ตัวเขามี30นะครับ 30% ลงกับ งานเหลียงบุญทิวเนี่ยลงพร้อมกันบวก20เป็นหลบ50แล้ว เนาะ โอเค เกาะใส่เกาะหลบไป ปัก ผิดอัน นะครับ โอเค บวกอีกเท่าไหร่ บวกไปอีก7นะครับ บวกไปอีก 7% แล้วนะครับ บวกอีก 7% หมาหลบหมาหลบ หมาหลบ จริงๆ โหค่ะโห อีกนิดเดียวนะครับ ขอไปให้สุดเลยนะครับ ให้เราจะมาดูกันว่าให้แม่งแบบหลบสุดๆเป็นยังไงนะครับ โอเคผมทำให้ท่านดูสักหนึ่งอันเนาะ ก็หญ้าไม่พอนะครับ <laughs> หญ้าไม่พอก็วิธีหาหญ้านะครับเนี่ยคือต้องดูนะครับว่า เวลาอย่างเนี้ยเราไม่เล่นรู้ทันแล้วเนาะโจมตีกลเนี่ยก็จริงๆก็ไม่ต้องอัพก็ได้นะครับ หรือว่าเนี่ยอย่างเงี้ยมีหญ้ามีม้าไม่มีหญ้านะครับมันก็ไม่มีประโยชน์นะครับบอกเลยนะครับขออนุญาตมันปล่อยอีกสักนี้เนาะได้รากบัว3หญ้าผาชั้น1อ่ะ โอเค พอไหม นะครับคือลูกไม้อย่าไปเก็บเยอะนะครับบางคนโอ้โหชอบสะสมลูกไม้คือมีก็ไม่ได้ช่วยประโยชน์นะครับเพราะว่าไม่มีหญ้าให้เขากินก็ โอเคเรียบร้อยนะครับบวกไปอีก 10% มาดู หลบไป47แล้วนะครับ47แบบว่า ยังไม่รวมเป็นเท่าไหร่บวกอีก20เป็นเท่าไหร่67 67นะครับ 67% และอีหวังจีเนี่ยถ้าลงด้วย67บวก32 789 97% ป่าวะ เดี๋ยว ตกเครื่องคิดเลขแป๊บนึง นะครับเอาใหม่นะ เดี๋ยวดูไปด้วยกันนะครับค่อนข้างตื่นเต้นนะครับว่า คือมันก็เป็นทัพในฝันของใครหลายๆคนนะครับอ่ะ หวังจีอยู่ใน 32% นะครับบวก ตัวมันก่อน บวก30นะครับ แล้วก็บวก งานเหลืองมนทิวบวกอีก20เป็น82นะครับ82 82เนาะ แล้วก็บวกตัวมันเองเนี่ยตัวมันเพียวๆเนี่ย บวกอีก47โอ้โหหลบ129นะครับตีถ้าไม่ขี่แม่งหลบแน่นอนครับหลบ 100% นะครับ นี่เราเล่นกันผิดเกมแล้วหรือเปล่า โอ้โห หลบแน่นอนนะครับอันนี้ไม่ต้องห่วงเลยยังไงก็หลบแน่นอนลองไหม อ่ะลองเนาะ ลองดู เอาใครดี รีโป้ก็ได้อะ test นะครับอันนี้เรา test กันเนาะ อ่ะมันอยู่ลายเดียวต้องอยู่ตรงกลางดิ ใช่ไหม มันตีตรงไหนวะปึ๊บปึ๊บ อ่ะ ลองดูนะครับ อันนี้เรา test กันสดๆเลยเนาะเพราะมีตัวกะอ่ะมาตัวหนึ่งอ่ะมา นี่ยังไม่มีเทพหลบนะครับ หลบไหม โอ้โหหลบ2ดอก โดนไปครับปึกปึก หลบ โอ้โหอย่างโหด หลบ100นะครับหลบ 129% นะครับยังไงแม่งก็หลบ ตียังไงก็ถ้าไม่คลีนะครับ โอ้โห อย่างโหด นะครับก็ ทำไว้ให้ดูนะครับยังไงก็โอ้โหแม่งหลุดไปแล้วนะครับหลุดไปแล้วก็หลบนะครับผมไม่รู้ว่ามีคนไทยท่านไหนเล่นหรือเปล่านะครับแต่ว่าวันนี้ท่านคิมคนไทยน่าจะโอ้โหมาหลบ ชิบหายหลบ อ่ะเนี่ยม้าหลบนะครับ ก็ ลองดูนะครับผมว่าน่าจะ นี่มันทีมหลบ ค่อนข้างโอเคนะคือหวังจีเหวินสู้เนี่ยก็ลงมาด้วยกันได้นะเพราะว่าตัวเองลงมาเนี่ยก็บวกหลบไปอีกนะครับ ยังไงก็หลบนะครับก็น่ากลัวนะครับแล้วมากับเทพหลบตอนนี้คือยังไงก็โหดนะครับเพราะว่าห้ามปลุกก็ออกใบนะครับ ก็ <coughs> ต้องลองดูนะครับ ก็โอเค ประมาณนี้ต้องขอบคุณท่านคิมมากนะครับ ที่อุตส่าห์มาให้ลองทำดูนะครับ ก็ ผมล็อกไปเลยแล้วกัน คือก็อยากให้มัน 2%เนาะคือคุณดูทรงแล้วแม่งดูยากกว่า ดูแม่งออกยากกว่า 4%อะ เนาะก็ เนี่ยลองดูนะครับ ก็นี่โหหลบจริง ๆ นะครับ คือเกาะหลบก็มีนะเนี่ยมีอีกอันหนึ่งเนี่ยโหเนี่ยหลบหลีกทำได้อีกนะครับทำได้อีกเนาะก็แต่ว่าผมก็มือไม่ขึ้นเนาะก็อยากให้ ท่านคิมเจ้าของเนี่ยลองดูนะครับว่า จะไปทิศทางไหนถ้ามือท่านอาจจะขึ้นกับผมก็ได้เนาะ โอเคนะครับ ก็มีเกาะให้หลอมได้อีกหลากหลายนะครับ ก็ค่อนข้างโอเคนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้สั้นๆ ขอบคุณครับ